ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องสกินสีทองนะครับกับแพ็คสกิน 249 คูปองนะครับผมรู้สึกว่ากล่องสกินสีทองคุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ วันนี้ทีม C มีคำตอบนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันที่ระยะเวลาของกิจกรรมทั้ง 2 กิจกรรมนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 12 ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนวิธีการทำกิจกรรมนะครับก็ไปที่ร้านค้านะฮะหลังจากนั้นนะครับไปที่ไอเทมนะครับ แล้วก็กล่องสกินสีทองเนี่ยจะอยู่ที่อันแรกเลยนะ ส่วนอัตราการออกของมันนะครับ กรอบโปรไฟล์อยู่ที่ 0.05% skin ถาวรอยู่ที่ 0.20% ฮีโร่ถาวรอยู่ที่ 0.60% นะครับเรียกได้ว่าพวกสกินฮีโร่นะครับกรอบโปรไฟล์นะครับยัดอยู่ใน 1%ของกิจกรรมนี้นะครับนอกนั้นจะเป็นพวกชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วนสกินอยู่ที่ 40% เพชรอยู่ที่ 59.15% เลยนะครับซึ่งสมมติคนเป็นเพื่อนผมนะครับผมไม่แนะนำให้คุณเติมแน่นอนนะเพราะว่าไอ้กล่องเนี่ย มันไม่คุ้มเลยนะครับคุณเติมไปนะคุณมีโอกาสได้เพชรกับชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วนสกินส่วนมาก เป็นอย่างมากหมายถึงว่าสมมติคุณเติมไปซื้อไป5กล่องหนึ่งเนี่ยคุณมีโอกาสได้เพชรกับชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วนสกินเยอะแน่นอนนะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้เติมนะแต่นะครับผมเชื่อแน่นอนนะครับว่าในคอมเมนต์เนี่ยต้องมีคนที่ได้ ของดีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นได้สกินหรือว่าได้ฮีโร่หรือว่าได้กรอบโปรไฟล์มันต้องมีแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าต้องมีคนที่บ้าบิ่นพอที่จะเติมนะครับแล้วก็เติมแล้วก็ต้องได้ด้วยนะครับผมว่าผมรออยู่แหละยังไงก็ต้องมีนะครับแต่ถ้าถามว่า เติมไหมพี่ผมว่าไม่เติมดีกว่าไม่น่าเติมดีกว่านะครับใครที่ได้ดูคลิปของแอดบีแล้วบ้างนะครับที่แอดบีซื้อกล่อง ราคา3คูปองนะครับซื้อไปประมาณเท่าไหร่วะ ครั้งแรก100กล่องประมาณ4ครั้งอ่ะ4ครั้งเท่าไหร่ 1,200นะครับไม่ได้สกินอะไรเลยได้แต่เพชร ทุกคนดูยังนะครับอันนั้นแหละคือตัวอย่างนะครับว่าอัตราการออกของมันอ่ะแม่งโคตรน้อยนะฮะซึ่งดวงเนี่ยจะไม่ออกกับคนที่ซื้อเยอะด้วยนะครับจะออกคนที่ซื้อน้อยๆนะฮะบางคนซื้อน้อยแบบแค่10กล่องนะบางคนซื้อ1กล่องเนี่ยไม่ได้สกินถาวรแล้วก็มีนะครับแต่ถ้าถามสำหรับผมนะผมไม่แนะนำให้เติมนะครับเก็บตังค์ไปเติมกิจกรรมอื่นคุ้มกว่าเยอะนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากไปวัดดวงนะครับ5คูปองคุณลองเติมดูก็ได้ไม่ว่ากันได้หรือไม่ได้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคเนี่ยก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ใครได้อะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกแพ็คสกิน Performance นะครับที่ว่ามีไม่ได้มีแค่แพ็คสกินเดียวนะครับมาทั้ง3แพ็กเกจเลยนะครับนี่
นี่ก็จะเป็นแพ็คแรกเนี่ยก็จะคือ ทั้ง3แพ็คเนี่ยจะมีราคาเท่ากันนะคือ249คูปองนะครับจะมาพร้อมกับท่าเต้น skin แล้วก็เป็นชุด นะครับชุดอีก1ชุดนั่นเองนะครับดูจะเหมือนกันหมดเลยนะครับพวกอันเนี้ย จะมีท่าเต้นนะครับแต่ผมชอบท่าเดินมากกว่านะไม่ชอบท่าเต้นเท่าไหร่นะครับแบบว่าเดินไปด้วยเต้นไปด้วยอะไรเงี้ยชอบมากกว่านะครับพวกส่วนชุดนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคุ้มไม่คุ้มนะทุกคนก็ดูเอาเองแล้วกันนะส่วนใครอยากได้ของราคาถูกก็ ไปติดตามท้ายคลิปนะครับ <laughs> คนจะไม่ต้องเสียเยอะขนาดนี้ปะโทพูดอย่างนี้อีกแล้วพี่ จะพูดอย่างนี้ก็ไม่มีลูกค้าหรอกครับเน่หาเรื่องอีกแล้วนะครับก็จะนี่สำหรับกิจกรรมนี้คุณจะสามารถซื้อพวกชุดแยกก็ได้นะครับในราคา49คูปองนะถ้าถามว่าแพงไปไหมครับพี่ในราคา49คูปองนะพูดตรงๆนะตั้งแต่ทำกิจกรรมมาผมก็ว่า rate เนี่ยมันก็เป็น rate ราคาปกติอยู่นะ49คูปองเนี่ยไม่แรงไม่แรงไม่แรงนะครับไม่แรงพวกวงแหวนเวทหรือว่าอะไรเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้แหละ นะครับโอเคก็จะอันนี้สำหรับกิจกรรมนี้ทั้ง2กิจกรรมนะครับใครคิดเห็นยังไงเติมแล้วได้ตัวไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับส่วนวันนี้นะผมจะมาเปิดกล่องให้ทุกคนดูนะว่าผมได้ skin อะไรนะครับนี่ เปิดเลยนะครับเป็นรอนะครับก็มีโอกาสได้พวกเกลือเยอะอยู่นะ ไอสัตว์เอ้ยเพื่อ กูทำกิจกรรมตั้งนานเนี่ยเพื่ออะไรฮะ กูไปขอร้องให้ทุกคนส่งนาฬิกาให้กูเพื่ออะไร ฮะ ตอบ ไอ้ ตอนนี้ก็ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับได้แค่ชิ้นส่วน ไอเทมส่วนรูนนะครับแล้วก็ลูกแก้วอีกแค่ลูกนะครับผมก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับวันนี้เริ่มเป็นคนจีนแล้วครับแม่ได้ไป2ชิ้นเปิดไป2ชิ้นนะครับไม่ได้กินเลยนะครับเป็นเรื่องที่ น่าตกใจจริงๆอยู่นะครับน่าตกใจอยู่นะครับใครสุ่มแล้วนะครับได้ skin ไหนนะครับได้ skin หรือเปล่านะครับหรือว่าเกิดมันผมก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับใครได้เกิดมันผมรีบมาคอมเมนต์เลยนะครับผมจะได้ไม่เหงานะครับไม่เกิดคนเดียวนะครับผม นะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะแม่งเอ้ยเครียด นะครับโอเคนะครับกิจกรรมนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปจบด้วยนะครับอย่าลืมไปเล่นพวกมินิเกมด้วยนะแต่พวกมินิเกมเนี่ย ก็จะไม่ยากอะไรนะครับแค่ คุณทำภารกิจจนครบนะครับคุณจะได้พวกท่าเต้นของเตียวเซียนนะครับแล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ warp 55 day ถาวรนะครับซึ่งค่อนข้างสวยนะครับอย่าลืมไปทำด้วยแล้วผมก็ไม่ได้ทำกิจกรรมนี้ด้วยนะเพราะมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคุณก็ไปสามารถทำกันได้เนาะแนะนำเลยนะครับอย่าไปทำด้วยเพื่อถ้าอยากได้เอฟเฟกต์ warp ฟรีโอเคเราไปดูกันเลย let's go ไปว่าใครดูแล้วจุดไป โอเคครับนะครับเรามาดูเลยว่าคลิปที่แล้วนะครับใครดูคลิปเราจบบ้างนะครับผมสุ่มไป175คูปอง 33% ออกเลย เว้ย คือดีแล้วล่ะ ไหนพวกป้าดีสวัสดีครับ skin เราสวยนะแต่เสียดายไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ป27สวัสดีคุณบอลวชิราวิทย์ด้วยนะครับสวัสดีครับเพิ่งคอมเมนต์ใช่ไหมเนี่ยสวัสดีคุณริวกัมด้วยนะครับติดตามครับสวัสดีครับผมติดตามตลอดสวัสดีครับคุณริวกัมสวัสดีครับ สบายดีหรือเปล่านะครับ27นะครับไม่มีท่าวาร์ปแล้วครับเลยถูกหน่อยเสียดายมันเล่นไม่เป็นอีกแล้ว ส่วนคุณ H New Ad Your Power ด้วยนะครับสวัสดีครับ2727นะแหมเมนแต่ทีไม่เคยธรรมดานะครับสวัสดีคุณวัสกรบางสายนะครับ27ครับสวัสดีครับต้องจัดนะครับส่วนคุณเฟรมคุงด้วยนะครับน่าจะเพิ่งมาปะเนี่ยป้ายาเก่งนี่ครับน่าจะมีคนซื้อเยอะอยู่สำหรับกิจกรรมนี้นะไม่เป็นไรจะเขียน27สวัสดีครับเอฟเฟกต์สวยนะครับส่วนคุณเซนโรเนี่ย27ครับผมมาน้อยแต่มานะสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับ27ครับมาน้อยแต่มานะอีกแล้วผมตื่นตี 5ครับ27ครับโอ้โหเป็นอาหารคุณต๋องอินเตอร์ คุณตีไปตั้งชื่อตามคุณต๋องทำไม นะครับตื่นตี 5นี่ถือว่าสุดยอดผมยอมใจเลยใครทำเป็นกิจวัตรได้ยิ่งดีนะครับยิ่งดีเลยนะครับตื่นตี 5ทุกวันเนี่ยดีต่อสุขภาพร่างกายนะครับส่วนคุณสุเอกภาษาวันสิริกุลนะครับ27ครับสวัสดีครับสุเอกคุณสุเอกผมจำได้คุณไปกดไลค์แฟนเพจผมจำได้สวัสดีคุณยาอาก็เซเว่นด้วยนะ สวัสดีคุณวีโววีพัฒน์ด้วยนะครับ27ส่วนคุณวุฒิพัฒน์ด้วยนะครับ27สวัสดีครับนี่คลิปนี้มีคนดูคลิปของเราจบเยอะอยู่นะครับที่เรียกได้ว่าเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับต้องขอบคุณทุกครั้งทุกคนอีกครั้งนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับโอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ สำหรับโค้ดในวันนี้ก็คือ59นะครับใครดูคลิปนี้จนจบนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วส่วนอันนี้นะครับเป็นเพจของผมเองนะครับถ้าใครอยากติดตามก็ติดตามนะครับใครไม่ติดตามไม่เป็นไรนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ติดตามผมนะครับ ติดตามไปแล้วเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับอันนี้ก็เอ้ยอะไรเนี่ยไม่มีบิดแน่นอนไม่มีผิดอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีบิดอยู่แล้วนะครับใครสนใจก็มาสามารถมาติดตามได้นะครับหรือว่าใครอยากเติมอะไรก็ ทักมาคุยได้มาคุยได้นะครับโอเควันนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับสำหรับโค้ดในวันนี้ก็คือ59ใครดูคลิปนี้จนจบคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะส่วนใครอยากสนใจนะครับเตรียมมาติดตามเพจผมก็สามารถมาติดตามได้นะติดตามไม่เฉยก็ได้ไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่กดติดตามไม่เฉยก็ได้นะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่สนับสนุนผมในทุกช่องทางนะครับขอบคุณมากวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน59สำหรับคนวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันนะผมบ๊ายบายเจอกันไป